สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ First ครับจากช่อง The Peak ครับ วันนี้ครับมาในรายการ The Peak Talk ครับ ล่าสุดครับทาง Sony Alpha Rumor นะครับมีข่าวล่าสุดเลยครับเกี่ยวกับกล้อง Sony นะครับตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ครับอยู่ในระดับนะครับ APS-C นั่นเองอย่างที่เราเคยมีข่าวไปประมาณ 2 ข่าวนะครับ โดยตอนนี้ครับมีการคอนเฟิร์มแล้วนะครับก็คือจะเป็นกล้อง Sony นะครับ E-mount ในชื่อว่านะครับ ZV-E10 นะครับก็ตัวนี้ครับอย่างที่บอกไปครับจะเป็นกล้อง Sony APS-C นะครับซึ่งจะเป็นแนวเดียวนะครับกับเจ้าตัว Sony นะครับ ZV-1 แต่ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ครับแล้วก็หลักๆเลยนะครับถ้าตามสเปคนะครับก็คือจะใช้เซ็นเซอร์นะครับ24 ล้านพิกเซลนะครับจอนะครับสามารถ flip ได้นะครับเหมือนเจ้าตัว Sony ZV-1 ครับหรือว่าเจ้าตัว Sony A7C นะที่เราถ่ายอยู่กันตอนนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็มีข่าวครับก็คือเหมือน ZV-1 ครับก็คือเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับจะไม่มีนะครับช่องมองภาพ EVF ครับซึ่งก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับคนที่เน้นซื้อมาถ่ายงานวิดีโอครับตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อย่างมาก ส่วนราคาครับของเจ้าตัว Sony ZV-E10 นะครับตัวนี้ครับราคาครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ 20,000 ปลายๆนะครับประมาณ 28,000 29,000นะครับส่วนประเทศไทยก็ต้องรอดูกันอีกทีครับว่าเจ้าตัว Sony ตัวนี้นะครับจะมีราคาเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะมาแทนในราวๆ Sony 6001 นะครับซึ่งราคาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ 31,990 บาทครับแต่ในช่วงนี้มันก็มีโปรโมชั่นเรื่อยๆครับก็อยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆผมเชื่อว่ามันน่าจะมาแทนนะครับเจ้าตัว Sony นะครับ6001 แต่โดยส่วนตัวก็เชื่อครับว่าทาง Sony ก็น่าจะพูดว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับมันคนละ category นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวใน RX 100 Series นะครับกับ ZV Series เนาะก็ตัว ZV Series ครับก็ยังขายคู่นะครับกับ RX 100 Series ครับตอนนี้ครับก็ต้องมารอกันครับว่าเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับซึ่งผมมองว่าสาย vlog นะครับก็น่าจะชอบมากๆครับกับเจ้าตัวนี้ใครที่เราติดตามนะครับคลิปเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับก็อดใจรออีกสักนิดนึงครับเดี๋ยวคิดว่าทาง Sony น่าจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้ครับส่วนวันนี้ครับผม First นะครับจากรายการ ThePeak Talk ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ